สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มากินแกงเห็ดเผาะกันค่ะเนี่ยทำเองเลยซื้อเห็ดเผาะมา100 บาทนะคะแล้วก็ชะอมเก็บที่บ้านแล้วก็หน่อไม้สดเก็บที่บ้านนะคะวันนี้แกงเองกินเองเลยเดี๋ยวมากิน พร้อมกันค่ะ แกงเห็ดเผาะภาคกลางใส่กะทินะคะ แล้วก็จะมี น้ำพริกที่แม่ทำให้เมื่อคืน น้ำพริกผัด มองเห็นไหมเอ่ย นี่เห็ดเน้นๆเลยมีชะอมด้วยนะคะ นี่เป็นชะอมที่บ้านต้นที่บ้านไม่ต้องซื้อเลยแล้วนี่ก็เป็นนะทุกคนหน่อไม้ที่กอที่บ้านเหมือนกันนะคะมีทั้งหน่อไม้ไผ่ตรงแล้วก็ไผ่ลวกเนาะ กลืนน้ำลาย แล้วก็มี นางเอกของงานก็คือพระเอกนางเอกของงานก็คือเห็ดเผาะค่ะทุกคน ไปกินกันเลยดีกว่า อ๋อ ลืมใส่ไมค์ ลองวันนี้ลองซื้อไมค์มาใหม่นะคะเป็นแบบสายดูสิว่ามัน จะดังไหม เออ น่าจะดัง Test test มันจะมีเสียง รบกวนหน่อยนะวันนี้มีเสียงรถไถเขาย่ำเทือก นี่นะ กำลังร้อนๆเลยนะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ กินกับ น้ำพริกแม่นี่คือที่สุด ใช้ช้อนเดียวค่ะเขากินคนเดียวนะไม่เน้นข้าวจะเน้นกับ1 ปี 1 ปีที่ได้กินนะคะ1 ปีมี1 ครั้ง เห็ดเผาะมันจะขึ้นตามต้นรัง ตามภาคเหนือนะคะ จะขึ้นเยอะมากเลย 1 ปีจะได้กิน1ครั้งจะได้กินช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ คือแบบชอบมาก ตอนเด็กแม่เคยพาไปเก็บบนเขาจะมีต้นรังตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว ซื้อสะดวกกว่า ให้แบบปุ๊บปุ๊บ บางคนก็เอาไปผัด แต่ เราชอบกินแบบแกงกะทิมากกว่า ชื่นใจ อร่อยอ่ะ หายากเลยทุกคน แต่อันที่แก่ๆมันก็จะเหนียวหน่อย น้ำกะทิข้นๆนะทุกคน โดยส่วนตัวเราชอบไม้ที่เป็นสายมากกว่านะคะ ไม้ที่แบบเสียบว่า ไม่ค่อยดังอ่ะ ไม้สายนะดังใช้ได้เลย เมื่อกี้ลองฟัง มาต่อเลยค่ะ น้ำกะทิข้นๆเลยนะคะเนี่ย กะทิเกือบหมดกล่องค่ะ กล่องละ40 บาท มันจะมันๆนัวๆเค็มๆหวานๆมันหายากมากอะทุกคนบอกอารมณ์ไม่ถูก แกงเยอะมากแกงเผื่อให้แม่ไป แจกเพื่อนบ้านด้วย มันหอม ยิ่งใส่ชะอมเข้าไปนะ คือแบบอย่างนี้ อร่อย ตอนเด็กเราได้กินแกงอันเนี้ยแกงเห็ดเผาะ บ่อยมากเพราะว่าแม่ บ้านอยู่ติดเขาวัดเขากองทองทุกคน มันจะมีต้นรังอยู่ข้างบนเขาสันเขาเลย แม่ก็จะพาขึ้นไปเก็บบางทีแม่ไม่อยู่พี่พวกพี่ๆเขาจะพาขึ้นไปเก็บ สนุกมากเมื่อก่อนอะเก็บได้ขึ้นภูเขาเก็บเห็ดเล่นน้ำในแอ่งอะไรเงี้ย ก็ได้กินบ่อยก็คือปีละครั้งก็ได้กินแบบทุก หน้ามันอะเกือบได้กินทุกวันนะคะ ขึ้นเยอะมาก อันนี้อันใหญ่มากอันนี้อาจจะแก่หน่อย อันนี้ ถ้าแก่มันเป็นสีดำ แต่เนื้ออ่อน เนื้อจะเป็นสีขาว ชะอม จะหอมชะอม มากทุกคนชะอมอ่ะ ในช่วงฤดูฝนใครพลาดเมนูเห็ดเผาะเนี่ย ถือว่าพลาดมากนะ1 ปีมี1 ครั้ง ถ้าลูกเล็กเราจะไม่หั่นนะคะ เราจะใส่ไปทั้งเม็ดเลยเอาเสียง เสียงกรึบๆแกงกะทิก็ได้นะคะผัดก็ได้คั่วก็ได้แล้วก็ แกงทำแบบอีสานทางเหนือก็ได้ เป็นเมนูข้าวหมดหม้ออีกเมนูหนึ่งค่ะ ขออุ่นน้ำ เปิดไม่ออก เช็ดปากด้วยแล้วก็เช็ดหน้าด้วย อินคูดในแผ่นเดียว ตอนทำไปก็เริ่มจะอิ่มนะคะเพราะตอนปรุงไปก็ชิมไปนะคะ ขออนุญาตเลย สำลัก ชื่นใจ เดี๋ยวเมนูหน้า จะเอาเห็ดเผาะมาผัด